จ้า เลดี้ไทกะเลิงค่ะ วันนี้อากาศดี มาหามาหาของป่าจ้ะพี่น้อง มาหาหอยหาเฮ็ดหา เจอมันอย่างเอาอันนั้นจ้ะ สิ่งแรกที่เจอแล้ววันนี้ก็คือ ขี้ซีค่ะ โอ้ใหญ่กับใหญ่แท้ขี้ซีตัวนี้นะฮะนะ คักกะคักอะไรพี่น้องเอ้ยพวกนี้ ยาวยาวกระเถ
อย่าว่าค่อยบ่ได้อย่างเด้อค่อยได้เด้อ
ขี้ซี ได้ก้อนมูแล้วเนาะมันนี้เนาะ
จ้า
<laughs> อาจ้ะเดินต่อไป ได้สิ่งแรกแล้วพี่น้องไอ้ขี้ซีจ้า <laughs> เออ ใหญ่อหลีอหลีพี่น้องโอ้ขี้ซีนี่นะเนาะ เฮ้อ จ้า <laughs> เดินต่อไปแม่เปิ้ลม่านก็มูแล้วได้แล้วมื้อนี้นะ อันใดขับบ่มานะ
ตอนยังบ่เห็น
จัด
อืม
มาหาใส่ก็บ่ได้จ้ะหอยก็ได้พอน้อยๆเอาขี้ซีพี่น้องเอ้ยวันนี้นะ <laughs> เบิ่งนี่เบิ่งขี้ซีใหญ่ก็ใหญ่กระเถอะ
แม่ซองบ่
พอดีนะ ขี้ซีใหญ่ก็ใหญ่กระเถอะ
ไม่เห็นนะเย
ได้ขี้ซีแล้วพี่น้อง หาหอยบ่ได้ก็เอาขี้ซีกับฟื้นนี่แหละนะ
ยายเชนนี่แหละสิครับ
จนจุขี้ดินมากโซขี้ซีอันนี้นะ
ยายเชนสิครับตุบเฮอนี่
เอาซับเอาซับซับซับอย่าเสีย
เด้อยักซับเด้อ
ซับเออเอาซับ เออ
นั่น
อ่า
เป็นอะไร
เก็บค่ะ
อะไรแท้
เก็บ ไงกันไงกันเถอะเอาเก็บเพื่อเต็มฝ่ามือเอามาเบิ้ง เบิ้งเลยฮะเนาะ ขี้ซีพี่น้อง ไงกันไงกันเถอะ
อันเก่ามันกติกายนี่ก็
นั่นน่ะเออคูดเอาอันนั้นก็ดีนั่นน่ะ
พุด
อืมอืมคูดคูดเอามันก็ดีนะมันมันเป็นโคนอยู่ฮะเนาะพี่น้องแต่หลักหลักกระเทยขี้ซีสวัสดี
เอาแม่เตี้ยวนี่
อืม อันนั้นก็คุโมมอยู่เนาะ
นี่ตัวนี้นี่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 ตัวนี้
อืม
เบิ้งเอามาสีท่า
เออถ้ามือเอาน้ำเสยเด้อ
ท่าหอนมือโลด <laughs> มือสีท่าเอาไปทิ่ม
<laughs> มันจะบริเกดีอยู่
เออ ท่าทิ่มเสียมือสี
นี่ค่ะ
นี่นี่นี่เอาตัวนี้
พี่น้อง ปลาร่ำปลาเหลือคีซี
นี่ย้อยมากนี่
ก่อนนี่เนาะ
นี่นี่
เอา
เอานี่
อันนั้นก็เหม็นบ่
แม่
เออ
ย้อยเอามาทางโค้ง
อืม
มันหล่นเนาะ
อืม มันหลายอีหลีแล้วอ่ะ
คนก็คือบ่เห็น
ท้ายแล้วบอก
ท้ายแล้ว
แล้วแล้วบอก
เอออ่ะ
คนคือบ่เอามามาเอา
คนบอกเข้าเห็นเนาะ
นะเซฟนี่
อืมดังไฟอันนั้นนะ ลูกวุ่นๆแล้วเนาะ
อืม